ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอล X นะครับ เวอร์ชันสอง หรือ วี ทู ห้องใหม่ช่องใหม่แห่งนี้นะครับ ก็กลับมาพูดคุยกันนะฮะ มาเล่าเรื่องต่างๆนะฮะ ประเด็นต่างๆพูดคุยกันนะครับ ตามสไตล์ของผมนะ จะไม่ได้ไปเกาะกระแส นู่นนี่นั่นมากมายนักนะครับ เพราะว่าตามไม่ทันกระแสมันมาวุบปุ๊บปราดมากนะครับ ก็ขอเป็นช่องที่เล่าเรื่องพูดคุยนะตามสไตล์ตาม story ต่างๆของลิเวอร์พูลตามสไตล์ COREBALLX อย่างนี้นะฮะ เอาวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องลิเวอร์พูลกับการเปลี่ยนถ่ายในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มันมาไวกว่าที่คิดนะฮะ หลายเกมที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมามันก็ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในเกมล่าสุด ความปราชัยแบบเรียกว่า ย่อยยับใน สาม เกมในบ้าน โดยเฉพาะในเกมสุดท้ายเนี่ยกับซิตี้ มันได้เห็นอะไรชัดเจนมากๆผมมองได้เลยว่ามัน มันคือสองทีมระหว่างลิเวอร์พูลกับซิตี้เนี่ยในช่วงยุคหลังเนี่ยนะฮะมัน มันคือกระจกเงาที่มันสะท้อนซึ่งกันและกันนะครับช่วงที่ครอปมาใหม่ๆในช่วงห้า ห้าปีกว่าๆก่อนหน้าเนี่ยนะฮะเราอยู่ใต้ร่มเงาของซิตี้ซิตี้ก็อยู่บน top มองย้อนกลับมามันเหมือนตอนนี้เลยเราอยู่ใน บน top ซิตี้เขาก็เฝ้ามองดูเรา นะฮะ ทีมเราในช่วงเวลามันเหมือนกับกับเราในกับซิตี้ในช่วงเวลาแบบนี้นะทีมเราเมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่ในช่วง top เนี่ย จุดสูงสุดในการฟอร์มทีมสัก สามสี่ ปีแล้วอยู่ในจุดสูงสุดเกมรุกไร้เทียมทานกองหลังแน่นประตูระดับโลกทรงบอลบ้าพลัง pressing ดุดัน เล่นได้ไม่มีหมดนะฮะ เอาจริงๆ นะเรากลับกลายเป็นแบบอย่างของทีมเล็กๆไปแล้วนะครับเพราะว่าในเมื่อตัวนักเตะสู้ไม่ได้เงินถุงเงินถังก็ไม่มีเราก็ใช้วิธีการแบบลิเวอร์พูลทำได้เนี่ย pressing วิ่งสู้ฟัดเออมันกลายเป็นต้นแบบของพวกเขาซะงั้นนะ <laughs> ลิเวอร์พูลกับครอปเป๊ปกับซิตี้มันก็คล้ายๆกันนะมันเป็นกระจกเงาสะท้อนอย่างที่ผมบอกนะฮะ เป๊ปเข้ามาจัดการกับซิตี้จนเป็นซิตี้อย่างที่เรารู้จักเนี่ยนะฮะก็ใช้เวลาใกล้เคียงกับครอปนะ คว้าแชมป์แล้วแชมป์เล่ามากมาย นะฮะ ใช้เวลานะจากที่ประสบความสำเร็จก็ผ่านมา สองสาม ปี โอ้ขึ้นจุดจุดสูงสุดอะ จนกระทั่งมันไม่สามารถทำให้ความกระหายของนักเตะมันต่อเนื่องไปได้ และด้วยอายุขัย อายุการใช้งานของนักเตะในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมันมันมันมีจำกัดนะมันเป็นเหตุผลทางฟุตบอลแล้วก็เรื่องราวมากมาย ส่วนปีที่ลิเวอร์พูลขึ้นมาทาบรัศมีซิตี้และปีที่ลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นแชมป์ ช่วงนั้นเป็นเป็นอะไรที่หลายๆคนจดจำแล้วก็เฝ้าสังเกตโอ้โหลิเวอร์พูลมันทำได้ยังไงว่าระบบของลิเวอร์พูลมีค่ายังไงอ่ะมี ระบบการ recruit การสรรหานักเตะ ทีม เจรจาซื้อต่อรองได้ตัวดีๆ ขึ้นมาแล้วก็เสริมศักยภาพแล้วก็ยกระดับลิเวอร์พูลเป็นทีมทีมที่ติดระดับโลกไปด้วยนักเตะที่ขึ้นชั้นไประดับโลกโอ้โหลิเวอร์พูลมีวิธีการสรรหามีการ recruit มีการฝึกฝนนู่นนี่นั่นโอ้โหระบบต่างๆเริ่มมีการวิเคราะห์ไปเป็นฉาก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 ผมเองก็เหมือนกันทำไปหลายฉากมากวิธีการ ก้าวขึ้นมาของเจอร์เก้นคล็อปในแต่ละแต่ละปีแต่ละปีรูปแบบต่างๆนะฮะ คนก็โอ้โห เปิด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 หูเปิดตาได้รู้วิธีการโอ้โหลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้นะเราก็ได้ศาสตร์และศิลป์เยอะแยะมากมายเรียนรู้เรียนรู้นะฮะ แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้เยอะทีเดียวนะฮะ แต่มา ฉุกคิดกับประเด็นที่ มันเหมือนสะท้อน ปีที่ลิเวอร์พูลขึ้นมาจุดสูงสุดเป็นปีที่ซิตี้อยู่ๆก็ เป๋ นะครับ อ่ะปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บ อ่าซิตี้มีปัญหาเรื่องดับรอยกับกุล เจ็บเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บมีปัญหาตลอด และมีอยู่ปีหนึ่งเอาปีที่เรียกว่าพังที่สุดเลยของซิตี้จนกระทั่งเรียกว่าไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ นะฮะ ตามหลังลิเวอร์พูลในปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ตามหลังโอ้โหแต้มห่างมากช่องว่างห่างมาก โดยเป็นปีที่ โครงสร้างแทบพังลาปอสเจ็บยาว มันเป็นกระจกเงาที่มันสะท้อนปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้เลย ปีที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เนี่ยจะอย่างที่บอก ซิตี้เนี่ยเล่นไม่ได้เคียงไม่ได้เคียงกับฟอร์มแชมป์เก่าเลยเดี๋ยวแพ้นึกจะแพ้ก็แพ้เลย เล่นบอลก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นอัตโนมัติอะเล่นอย่างที่เคยเล่น นะความคิดสร้างสรรค์ก็ดูตันๆเอาว่ากันว่าก็คือหวังพึ่งซิลบามากนะพอซิลบาเริ่มตันๆเออมันก็ตันตาม นะครับพอกองหลังเจ็บเอากองกลางเข้าไปเล่นแทนเซนเตอร์ไปอุดเข้าไป เหมือนกัน <laughs> เหมือนลิเวอร์พูลในยุคนี้นะครับการปรับทัพแบบนี้เพื่อรอให้นักเตะที่ตัวหลักที่เจ็บกลับมานะฮะ มัน เหมือนกันเลยซิตี้ตอนนั้นกับลิเวอร์พูลตอนนี้เหมือนกันนะฮะเวอร์จิลเจ็บตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ทีมก็รอให้ยักษ์กลับมานะครับก็อุดปะผูไปเหมือนกับซิตี้ตอนนั้นเลยเอา กลางรับไปเล่นเซนเตอร์เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็ได้ปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยก็พอได้อยู่นะฮะแต่พอระยะยาวแล้วมันก็ไม่ได้ นะครับ มันพังเหมือนกัน มีบทความมีบทสัมภาษณ์สิจากเจมี่คาร์เรเกอร์ผมไปเจอเข้าแล้วซึ่งมันซึ่งมันตรงกับแนวความคิดของผมมาก ผมก็จะขอเล่าเรื่องโดยเท้าความจากบท เจมี่คาร์เรเกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลต่อไปต้องต้องต้องซื้อผู้เล่นสำคัญอย่างน้อยแกนหลักสามตัวอย่างที่เห็นมีใครคนที่เขาบอกว่าคนที่มาแทน ไวนัลดุมแน่นอนหนึ่งคนนะครับ เซนเตอร์แบ็กที่เป็นตัวหลักเลยอีกหนึ่งคน นะครับ โดยเจมี่คาร์เรเกอร์ก็ ยังคงมั่นใจว่า จะมีการเรียกอะไร สรรหาเซนเตอร์แบ็กที่เรียกว่าเป็นอนาคตแล้วก็เป็นตัวหลักแล้วก็เป็นของจริงอีกหนึ่งตัวนะฮะเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งตัวสำหรับการทดแทนสามประสานกองหน้า นะครับไม่ใครก็ใครสักคนน่ะเจมี่คาร์เรเกอร์ก็ร่ายยาวไปนะครับ อันเนี้ยผมก็กลับมาว่าในเรื่องของผมซึ่งมันคล้ายๆกันกับที่คาร์เรเกอร์ว่าไว้นะฮะ นะฮะก็คือ ผมเคยเคยบอกแล้วว่าโอเค อายุการใช้งานของนักเตะรุ่นนี้มันมีจำกัด อย่าลืมนะครับทีมชุดนี้บางคนอาจจะมาช้ามาเร็วแต่แต่อะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เล่นด้วยกันมา สามสี่ ปีแล้ว นะครับมันคือวนรอบของมันอ่ะมันหมดอายุการใช้งานหมดอายุขัยแล้วนะ คือมันเล่นด้วยกันมานานแม้ว่าเราจะเพิ่งประสบความสำเร็จ นิดเดียวเอง แต่ด้วยการเหนื่อยล้าเล่นด้วยกันตลอดสามปี มัน มันเป็นทีมชุดเดิมที่เล่นสามปีอ่ะคิดดูนะฮะสภาพแบบว่ามัน มันเบื่อมันมันมันเซ็งมันหน่ายมัน มันมันไม่มีอะไรใหม่เอาจริงๆนะด้วยด้วยด้วยหัวจิตหัวใจการที่เราทำอะไรกับอ่ะ เหมือนเดิมหน้าที่เดิมอะไรที่แบบเดิมๆอยู่ตลอดสองปีสามปี ถึงแม้มันจะมีความตื่นเต้นเกมแต่ละเกมจะมีความยากง่ายไม่เท่ากันหรือชัยชนะแต่ละเกมหรือจะ มีความหอมหวานแชมป์อะไรต่างๆจะไม่เหมือนกันแต่ มันคือหน้าที่เดิมอะที่เราเล่นแบบเดิมๆแล้วก็เกมจำนวนเกมก็ถี่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับมัน มันตันมันล้ามันส่งผล นะมันส่งผลไม่หมดแหละนะชั่วโมงนี้อะไรๆก็ส่งผลแล้วเพราะส, สภาพมาถึงตรงนี้มันมันล้มเหลวไปหมดเลย นะฮะ เจมี่ คาร์ราเกอร์เคยบอกว่า ซิตี้คือตัวอย่างที่ดีมากสำหรับลิเวอร์พูลนะสิ่งที่ซิตี้ทำเนี่ยตอนนี้เขากลับมองปัญหาที่ที่เขาเคยเจอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเรื่องยิ่งใหญ่เขาเปรียบเทียบว่าวันสิ้นโลก สุดท้ายซิตี้ก็กลับมายิ่งใหญ่แข็งแกร่งในปีนี้ มันเหมือนกับว่าเขาก็ กลับไปเริ่มสร้างใหม่ไง นะฮะ แล้วก็หาตัวตายตัวแทนก็คือการ recruit อย่างที่ลิเวอร์พูล ค้นหาได้สำเร็จมาก่อนหน้านั้นจนทำให้ พังงาดขึ้นมาเหมือนกันเขาก็เขาก็มองไม่ได้ต่างกันหรอกนะฮะ ซิตี้ได้ตัวแทนซิลบาแบบลงตัวแล้วก็ อนาคตไกลด้วยไปยาวเลยฟิลโฟเดน นะครับแล้วก็ค้นพบสูตรกองหลังใหม่หมด แล้วก็โคตรเหนียวแน่นอ่ะ เหมือนกับเรา ยุคที่เราค้นพบเวอร์จิลอ่ะ ยุคนั้นเนี่ยโอ้โห ใครลงเล่นก็เก่งตามอ่ะพูดง่ายๆเวอร์จิลก็เหมือนซอสแม็กกี้ กินกับอะไรก็อร่อย <laughs> ว่าแล้วหิวเลยนะ คือยังมีแผนการอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ที่ที่เขาค้นพบเป๊ปค้นพบ แล้วก็เริ่มอย่างมีประสิทธิภาพ นะซึ่งไม่แปลกใจอะไรกับ มันสมองของกุนซือระดับเป๊ป แต่เราไม่ได้กลัวผมก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าเราก็มั่นใจสมองของกุนซืออย่างครอปเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่อยากไม่ใช่ว่าคล็อปจะไม่อยากทำอะไรกับทีมนะฮะมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ทำไมคล็อปจะไม่รู้ว่าอายุการใช้งานของนักเตะในแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร มีเวลาในการใช้งานนานแค่ไหน เขาอยู่มาหลายทีมอย่างออยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยหลายปีมาก ใช้หมดไปหลายรุ่นเขารู้อยู่แล้วนะฮะ แต่คนที่ใช่มันจะมาในช่วงเวลาที่ถูกต้องเสมอคล็อปพูดอย่างนี้เสมอ นะฮะผมเชื่อว่าเราทำงาน recruit กันตลอดเวลานานมาแล้วนะครับแค่ช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ ผมเชื่อได้เลยคนที่คล็อปคอย มันมันมันไม่ใช่เวลาที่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 เหมาะสมสักที อาจจะเป็นตัวหลักตัวสำคัญที่เขาไม่อยากปล่อยก็เป็นได้มันถึงยากเย็นไง นะครับแต่ผมไม่กลัวนะผมรู้แต่ว่า มันอยู่ที่เวลาช่วงไหนที่เหมาะสมกันนั่นเอง และช่วงนี้ช่วงเวลาแบบนี้มันยิ่งเร่งให้ ระบบปฏิบัติการนั้นเร็วขึ้นอีกนะฮะ ผมก็ยังมั่นใจครอปอยู่ดีผมไม่ได้เพิ่มพูดหล่อ ออกหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ผมก็ยังเชื่อใจและครอปก็ยังไม่หมดไฟครอปสามารถไปต่อได้อีกหลายปีแล้วก็เชื่อจะมีทีเด็ดอีกหลายปีอย่าลืมนะครับครอปคิดอะไรใหม่ๆมาสู่วงการ อาที่อื่นเล่นมานานแล้ว false nine ลิเวอร์พูลครอปเอามาเล่นแล้วจนกระทั่งโดดเด่นจนคนก็เออ false nine บ้าง นะครับครอปใช้ back playmaker หรือ back maker สองฝั่งจนกระทั่งประสบความสำเร็จคนอื่นก็อ่ะพยายามสร้าง back ที่บุกเติมได้แบบ เทรนต์หรือโรโบ นะฮะครอปใช้การวางยาวจากเซนเตอร์จากฟันไดวางทะลุแนวรับแก้ปัญหาการเจาะไม่เข้า ทุกคนก็เริ่มทำทำหมดเลย ผมไม่มั่นใจในสติปัญญาผมเชื่อว่าครอประดับ ขงเบ้งอะระดับสุดยอดอะนะฮะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ท่านเซอร์เอ็ดเวิร์ด ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดงานหนัก เรียกว่าหนักหน่วงกว่าทุกครั้งกับการ recruit นะฮะ ซีซั่นหน้าจะต้องมีคนมาแทนแน่นอนเห็นด้วยอย่าง เจมี่แคร์เรเกอร์ นะฮะ จะต้องมีคนมา อย่างน้อยๆแทน ไวนันดุมนะฮะซึ่งแน่นอนเขาคงไม่อยู่แล้วล่ะนะฮะและมาติด เอาหลักๆเลยนะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ผมมองแล้วก็มั่นใจว่ามันอ่ะหนึ่งหนึ่งคือตัวแทนมาติปอีกคนหนึ่งคือตัวแทนลอฟเลน แต่ตอนนี้ทีมกำลังมองหาคู่หูของฟานได นะผมมั่นใจไอ้ตัวที่ยังไม่มาที่รออยู่หรือมีข่าวแต่ว่าทีมยังไม่ปล่อยนั่นแหละ ซึ่งเขามองว่า ตอนนี้ เหตุการณ์เฉพาะหน้าคือ ได้เมื่อ จะไปลุยต่อซัมเมอร์เพื่อเอามาแทนฟานไดเอ้ยไม่ใช่เพื่อมาเล่นคู่ฟานไดหลังจากที่ไดกลับมาฟานไดกลับมานะและหวังว่าจะเป็นตัวแทนฟานไดเลย ระยะยาว นะฟานไดก็ต้องมีอายุการใช้งานของเขาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น นี่คือแผนการแต่ มันต้องถูกดึงมาใช้ก่อนโดยจำเป็น นะครับ อ่ะ นอกจากมีคนแทน ดุ้ม หาเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ หาตัวแทนสามตัวบน นะครับผมบอกแล้วว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายของสามคนที่จะเล่นด้วยกันพูดพูดพูดหลายครั้งในหลายคอลัมน์ ซึ่ง ปีนี้เป็นปีที่ส่งเพราะว่าผลงาน ค่าคะแนนอะไรต่างๆค่า เอ็กซ์ จี ค่าอะไรต่างๆที่เคยทำเป็นคอลัมน์ต่างๆเนี่ย ชี้ชัดแล้วว่า ประสิทธิภาพมันลดลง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 นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีใครสักคนหนึ่งจบฤดูกาลนี้ อาจจะไม่ได้เห็นเขา หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะ ต้องนั่ง หรืออาจจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ทีมอื่นด้วยซ้ำไปจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะฉะนั้นการค้นหาแนวรุกอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน ไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนยกแผงนะฮะ แต่เราโอเคครั้งที่ผ่านมาเราเปลี่ยนยกแผงได้เช่นแผงเซนเตอร์ นะครับเพราะว่าอ่ะโอเค แผงเซนเตอร์โดยมีการวิธีการทำงานแบบมีระบบ และมีโครงสร้างดีมีตัวแม่เหล็กมีตัวมีทรงอิทธิพลอยู่มันจึงทำให้จัดการระเบียบได้ง่าย นะครับแต่การเปลี่ยนยกแผงมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเอ่อไม่ว่าจะลิเวอร์พูลหรือใครก็แล้วแต่ทุกสโมสรทุกทีมเนี่ย ไม่ควรเสริมทัพยกทีมหรือครึ่งทีมไม่มีใครบ้าทำอย่างนั้น มันไม่มีทางลงตัวได้ อย่างน้อยๆครับการเปลี่ยนมันคือแนวกระดูกสันหลังหรือแนว เหมือนต้นไม้อะจากรากแก้วโคนต้นลำต้น จนถึงสูงสุดแตกกิ่งใบออกไป คืออะไร เราเริ่มต้นจากเซนเตอร์แบ็ก นะครับ เท่าที่ได้มาอย่างที่บอกอะผมมองแล้วคือตัวแทนใครเซนเตอร์แบ็กต้องมีสี่ต้องมีสองคู่นะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าโจโกเมสมาจะอยู่ในแผนทำทีมหรือเปล่ามาติปก็น่าจะไม่อยู่ในแผนทำทีมแน่นอนก็คือต้องต้องต้องสร้างใหม่สร้างใหม่เรียกว่าสร้างสรรค์ใหม่หมดเลย นะเซนเตอร์แบ็กจากรากสู่โคน ลำตัวขึ้นไป ไวนัลดุม สุด และไปติดไปแตกดอกออกใบกิ่งก้าน ก็คือสามตัวบนไม่ใครก็ใครสักตัวหนึ่ง โจต้ามาใช่ไหมโจต้ายังไม่รู้เลยเอาจริงๆคล็อปจะเล่นแผนไหนโดยให้โจต้าอยู่ตรงไหนของแผนแนวรุกสามประสานตัวบนหรืออาจจะเปลี่ยนแผนไปเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป น่าสนใจ ผมอยากใคร่รู้นักแต่เวลาสื่อเล่นเรื่องราวอะไรต่างๆ ถึงพูดถึงการทดแทนสามตัวบน ภาพที่ลอยออกมา มักจะเป็นคนนี้อยู่เสมอ คนนี้นะไม่ใช่ล็อบโบ้นะ โมซาร่าคือเป้าอยู่เสมอผมไม่รู้ว่าโมซาร่า มีแผนที่จะ ไป ไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะฮะ สามตัวบน ยังไงยังไงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะเพราะว่ามีหนึ่งอ่ะโอเคโจต้ามา โจต้าอาจจะเป็นกำลังเสริมก็ได้นะครับส่วนคนที่เหลือ การปล่อยหมดไม่ใช่สิ่งที่ดีเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกการซื้อเข้ามายกทีม และเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็ไม่สิ่งที่ไม่ไม่สมควรนะครับ ก็แล้วการปล่อยตัวหลักๆทั้งหมด ก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควรอย่างน้อยมันก็ถูถูไถๆบอลหลายถ้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น ต้องต้องดูอีกทีนึงผมมองว่าเนี่ยแกนหลักเหมือนอย่างที่เจมี่คาร์ราเกอร์ว่า มันก็คือกระดูกสันหลังอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะ อ่ะ แล้วอย่างที่บอกอ่ะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งแผงลิเวอร์พูลเพราะว่าโครงสร้างลิเวอร์พูลดีอยู่ดีอยู่นะฮะแล้วมันอาการไม่หนักถึงขนาดนั้นนะครับ มันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรต่อยอดจากจุดเดิมให้ไปไปสู่จุดสุดยอดได้ ส่วน goalkeeper อย่าลืม เรามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลเคยมีมาในรอบหลายทศวรรษนะครับ นี่คือผู้รักษาประตูระดับโลกต่อจากบรูซ กอเบล่ามันกี่ปีกี่สมัยแล้วเนี่ย เราไม่เคยมีผู้รักษาประตูระดับชื่อชั้นอย่างนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น ถุงมือทองคำมีรางวัลเลฟเยซิน ใช่ไหม แล้วก็โอ้โหคว้าแชมป์มากมาย แค่พลาดนิดเดียวขับสายไล่ส่งมันไม่ใช่อะครับ เรามีผู้ยังยังคงมีผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ นะฮะ ผมขอยืนยันเลยนี่คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลเคยมีในรอบหลายทศวรรษ ไม่ต้องคุยเรื่องนี้อีกนะผู้รักษาประตูนะครับอายุการใช้งานยังอีกยาว นะฮะนี่ผมต้องมานั่งคุยเรื่องแบบนี้ฮะ เหมือนเมื่อสักสองปีที่แล้วตอนทำช่องใหม่ๆพูดถึงเรื่องของการพัฒนาทีมลิเวอร์พูลโดยเจอร์เก้นคล็อปแล้วผมก็ไปค้นหานู่นนี่นั่นมาเราต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกแล้ว คือเวลาแห่งการฮันนีมูน จากที่ห้าปีแรกของเจอร์เก้นคล็อปสร้างมาลองกลับไปดูคอนเทนต์เก่าๆในช่องเก่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมย้ายเอาคอนเทนต์นั้นมาอยู่ในช่องนี้ละกันเดี๋ยวมาติดตามในช่องนี้คือสี่ปีสร้างของเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละค่อยๆไล่กันมาเราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ reset ใหม่ เริ่มไปปฏิบัติการตั้งแต่แรกเริ่มอีกแล้วเหมือนกับว่าผมเริ่มมาทำช่องเมื่อสองปีที่แล้วกับเรื่องแบบนี้ โอ้โหช่วงเวลาฮันนีมูนของความสำเร็จของลิเวอร์พูลมันสั้นมันจบเร็วจัง เราก็คงต้องใช้ เหมือนกับอย่างซิตี้ปีที่แล้วนั่งดูเราคว้าแชมป์แล้วเขาก็เอาไปเป็นกำลังใจ เพื่อผลักดันตัวเองปีเดียวเขามาแล้ว มาเร็วกว่าที่คิด มัน จะเป็นการอิ่มตัวหรือไม่ได้แชมป์หลายถ้วยสำหรับลิเวอร์พูลนะผู้เล่นลิเวอร์พูลทั้งชุดเนี่ยพอได้เกียรติประวัติพอสมควรแล้วก็ หมดความท้าทายนั่นคือทัศนคติเฉพาะคน ใครจะเป็นอย่างนี้ก็ช่างเขาหมดไฟแล้วก็ recruit ใหม่ซึ่งซึ่ง คนที่เล่นด้วยกันมาสามปีเนี่ยมันคือหมดอายุขัยแล้วนะ หมดอายุขัยบางคนก็เข็นไม่ขึ้น ซึ่งจริงๆต้องมีตัวที่พร้อมที่จะถูกเลหลังเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ควรเลเก็บไว้ก่อนควรเอากระดูกสันหลังอย่างเดียวนะฮะใครจะไปใครมีใจก็อยู่นะฮะใครไม่มีใจก็ไปเส้นทางยังเปิดกว้างสำหรับคุณนะไม่ไม่มีปัญหานี่คือเรื่องของฟุตบอล มันไม่ใช่มันจะเป็นการอิ่มตัวหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ สำหรับบุคคลอาจจะอิ่มตัวเรื่องของเขาแต่ถ้า เป็นเรื่องของ สโมสรล่ะ สโมสรลิเวอร์พูล เอฟ ซี เขาไม่ได้คิดแบบนั้น จะไม่คิดแบบนั้น คิดอย่างเดียวเราจะเริ่มใหม่และเราจะกลับมานะครับ อ่ะขอบคุณที่ติดตามนะฮะนี่คือความในใจ <laughs> ผมโพสต์ไว้ในแฟนเพจระบายครับหลังจากที่เราเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่า เอาอารมณ์ความเป็นส่วนตัวผมระบายลงหน้าเพจเลย เราจะอยู่กันยังไงในยุคนี้เล่นกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็เห็นเราก็รู้ว่าเหตุผลของทีมทำให้เป็นอย่างนี้มาจากอะไร แต่เราก็อด เสียดายไม่ได้ว่า นะถ้าเราแก้ไขแต่เนิ่นๆนะฮะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีคาดคาดคาดคิดหรอกว่าเราจะพังเร็วแบบนี้ เราก็คงคิดว่าเราจะถูไถไปได้อีกสัก ฤดูกาลหนึ่งนะแบบว่ายังพอเบียดเบียดลุ้นแชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเราจะ รูดปิดฉากจบสิ้นกับขบวนการลุ้นแชมป์เราแค่ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวเต็มตัวนะต่อจากนี้ไปก็ตามนะฮะ โอ้อย่างที่บอกครับช่วงเวลาฮันนีมูนมันจบลงเร็วสั้นเกินไป ยังไม่ทันได้อิ่มเลยนะครับ อ่ะโอเค นะฮะ เมื่อฮันนีมูนจบเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับเมียอยู่กับครอบครัวมันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องอยู่กับทีมต่อไปหมดเวลาฮันนีมูนแล้วครับต่อไปนี้เราก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็รอดูความสำเร็จของทีม Liverpool เอฟ ซี นะฮะ อ่ะ ปฏิบัติการ Recruit <laughs> แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา มันกำลังกลับมาอีกแล้ว ขอให้สนุกกับการ เชียร์ทีมรักนะครับ ให้กำลังใจช่วงนี้เราต้องเป็นแบบนี้แล้วล่ะนะฮะ ถูกใจ subscribe นะครับ ถ้า ประเด็นต่างๆ ไอเดียต่างๆ ถูกจริตท่านฝากกดติดตาม subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณ สวัสดีครับ ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X